ทึกปุ่ม การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
มาแล้วค่ะทุกคน มาเจอกันใน อี พี ที่สองนะคะทุกคน
ค่อยตักกินลูกค่อยตักกินค่อยตักกินแล้วก็เป่ากิน
ที่จับเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกจะได้รู้ว่ากล้องมันตรงไหม
หน้าว่าตรง อ่ะ ไอ้ยะ รอเรืออีกน้องนะ
น้ำครึ่งขวดก็มี
โอ้ยก็มีแต่ผู้เดียวนั่นแหละแม่
อืม หอมใจจะเฮ็ด อืมเนื้อน้ำ
ร้อยขาด
อืม
อืมน้ำกินเออ
ลมพัดมาเย็นสบายพี่น้อง
อืม
ลมธรรมชาติ
น้ำกิน
ร้อยไปน้องเออ
ลมธรรมชาติเย็นกว่าพัดลม
เออล้มเนี่ยล้มมาคัดเขาเนี่ยแม่ให้นั่งเนี่ย
ไอ้ยะ
ค่อยๆหมุน
ปัดมีโกราดกินร้อยไปน้องเออ
มาเบิ่งกันเด้อพี่น้อง มาเบิ่งบาวใต้หมุนมีเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งเด้อ
อยากว่ามุ่นก๋วยเตี๋ยวแก่ต้องจะบุ้ง
อะไรไปเที่ยวแกสองชั่วโมง
มุ่นก๋วยเตี๋ยวแล้วมุ่นกับจอมแก่ต้องจะบุ้ง
โอ้ เย้ย
อืม
เอาหมุน
กินร้อยน้อง
อืม
หัวเป่าเอาตามเขาก็ใกล้ลูกก็เขาที่เขานี่ละ อืม เออ
เออ
อุ้มลง
ก้มลงก่อนจะกินครับ
เป่า
เป่าก่อน
ลวกปากลูก
วันนี้นายอัธนากรมาถ่ายเดียวเด้อพี่น้องเด้อ พรทิพย์เป็นผู้เป็นตากล้องปะที่นี่ แล้วก็เจ้าของช่องน้ำ เป็นตากล้องพร้อมเจ้าของช่อง
กินร้อย
เย้ย ลอยกินให้กินให้เบิดไปเลย บ่ต้องแพงไว้ <laughs> โอ้ยฮ้อน อากาศฮ้อนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
เป็นครั้งแรกเป็นน้องเออโตก็มีโกราดเนี่ย ปกติเคยกินแต่มีธรรมดา
ทั้งถือกล้องไปกับทั้งเซ็ตเหงื่อไปพี่น้องเอ้ยคักบ่
กินน้ำมั่งตา
กินแล้วนี่ <laughs>
เดี๋ยวคนใต้เป็นลมหมดเรียบร้อย
ไม่ บ่บ่บ่จังสั่นดอก โทรไปหาพ่อตัวให้พ่อตัวเบิ่งนำเออบาทเนี้ย
<laughs> ผู้ใด
<laughs> ไม่ใหญ่ จำ
อาไก่แรก
พ่อ
มันขึ้นในการแจ้งเตือนมันขึ้นในยูทูบแกเองแกแล้ว
เอาแกไม่ได้ติดตามช่อง YouTube พี่แกจะไปรู้ได้ยังไง
ไม่รู้ว่ามันแดงขึ้นมา
เออเด้งขึ้นไปก็ดีแล้ว
แล้วก็ตรงเดียวก็ได้
ส่งไปยังไงเล่นเฟซอยู่ติ พ่อเธอน่ะ
อืมไม่เลย
เหนียวนุ่มอร่อย
ร้อยไปน้องเลย หน้าป่าเกตรินมากันหนาวอ่านร้อย
อืม ทีหลังก็ไปห้านะทีนครปะ
พอดี ไป
ไปรับเพิ่นมา
ไปรับจักนาจักเตไปนาคอนพอดีขำพอดี
อืม
มาโคราชแล้วนะว่าไม่ปักนน
เออ
ไม่รู้แม่ก็ให้มาไม่นุ
คือสิบอวะ ทำไมอย่างงั้นพี่ว่ามันคงไม่ไปขายของออนไลน์อยู่กับบ้านดอกว่ะ เอ้ยรู้เลยว่าบอมันก็เบิดคำสิเว้าคือกันเอ้ยก็ มันก็อุกอังพ่อตายคือกันแล้ววะ
รำยินรู้แล้ว
เพราะว่าที่บอกว่าอุกอังพ่อตายเนี่ยบ่แม่นหยังเดะอยากออกมาข้างนอกสู่สังคมภายนอกแบบเต็มตัวแต่ว่าบ่ได้อิสระแบบเต็มที่ไง ข้าก็เอื้อยอีกเด้ข้าก็เฮาสองคนอีกเด้หนู
ไม่ปลื้อแล้วตากูว่าพ่อแม่ก็ไม่อยู่แล้วนายแกบอก
เออ <coughs>
คนงานหน้าตายไม่กัน แต่ว่าจะมาพ่ออู้นั่นทำใจก้อยแล้วเจ้านี่ช่วยก้อยอยู่นี่
อืม อ่ำ
ร้อยไปน้องเออ
<laughs> พ่อเอ้ยเจ้ามาเบิ่งลูกชายเจ้ากินผัดหมี่เด้อ
น่าว่าต้องชั่วโมง
เอา
แท้พอดี
โอ้ย
ก็ไม่รู้ เบอร์นี้เบอร์ไม่ได้ตึงถึงจำที่นี่
เอาบ่ล่ะเด้อสิหมุนให้เอาบ่ล่ะแหน่
ไอ้มุนไอ้มุนได้แต่มันจ้าแล้ว
อืม บอกพ่อใหญ่สมยศมาเบิ่ง
ตัวกับแม่ตอนเดียวแกว่าเออแล้วก็ใจไปแล้วก็รัด
ตายบ่ฮะนี่กู เออ กูได้โดนบ่แม่นมึงโดน
แต่พอจะไม่มีปัญหา
รู้แล้วว่าบ่พ่อว่าไม่มีปัญหาโอ้ยแสบตาพี่น้องเอ้ยเหงื่อไหลเข้าตาแล้วพี่น้อง
แล้วว่าโต้ไปหาแก ร่องรอบรอบขึ้นรถรอบนึง รอบนึงมานี่รอบนึง
อืม
เจ้าเจ้าโต้ไปบอกแกแล้วได้รอบนึง
อืม
<coughs> อย่าให้แกเป็นห่วงนะ
เออ อืม มุม
ไอ้ยะร้อน
เอากระเป๋ากันติละหนู
ไม้มันไม่จ่ายร้อนมีร้อนตัวไอ้ดิ
โอ้ย
ตัวไอ้เล็ก
โอ้มันเป็นชามแบบนี้เออเอาชามสแตนเลส กินแบบนี้แล้วมันจังบ่เหีย
มัน
นุ่มไหมล่ะ
กินร้อยนะ
อืม ถามว่าเป็นหยังคือจังบ่กินอ๋อบ่หิวค่ะพี่น้อง ก็เลยให้น้องกิน
พี่ปูว่าเจ้าเบิ้งอยู่กับเบิ้งกันเจ้าเบิ้งอยู่กัน
เออเอามีอะไรจะพูดถึงเจ้านาย
กันเจ้าเบิ้ง
พูดเลยตอนนี้
กันเจ้าเบิ้งอยู่นั่น อันตอนนี้นะ ได้มาสัมผัส อำเภอด่านได้มา กิน เดินมาพัดมีโคราช ว่างๆเจ้าไปไหนกินเนี่ยเด้อ
เอา
ว่าไปนั่นแหละ
เอาสูตรไปเฮ็ดได้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันจะมี อี พี ที่หนึ่งตอนเฮ็ด อี พี ที่สองตอนกิน
เอากาแฟบอก
กาแฟเอาอยู่แม่
อ๋อเปลือกคอยน้ำเด้อ
เอามันก็เหลือหลายห่ออยู่ไอ้นาย
เอาใส่หม่องไหนเนาะกูเนาะ
ใส่กระเป๋าบักเจ้าอัดนั่นเด้ใส่ได้บ่
โอ้กระเป๋าน้องอาจคนนี้
<laughs>
ได้ได้อยู่บ่ได้ได้อยู่เหรอ
พอแล้วมึงมาค้ำเบิ้งแม่ยักษ์สิมาดูพริกก็ได้พริก
โอ้ยแม่ใหญ่ยัดจนว่ารูดซิปไม่ได้แล้ว
ธนาคารตัว
ถ้าเอาไปไม่ได้ก็ต้องเอาดอกแม่เราซื้อเอาไหมเรารูดเอาไหม
จะซื้อซื้อละเด้อเงินน่ะเก็บเด้อ
เอา พูดอะไรก็ไม่ได้กู
เงินอยู่อยุธยาอยู่ น้ำอีเล็กเด้อใส่เงินน่ะ
อันโอ้ย
ต้องเก็บ
ว่าเป็นหยังหรอกแม่กันเอาไปได้ก็เดี๋ยวผมถือให้เราเอง
ต้องเก็บต้องเก็บ
ไอ้กายไอ้กาแฟนะ
ว่าที่ไป
ใส่ถุง
สบายมึงต้องคิดก่อนคุณน่ะ
ใส่ถุงดำไป
มึงต้องคิดนะ
กาแฟน่ะใส่ หาถุงใส่เอาแล้วก็หิวไปก็ได้ตัว ไม่ได้ ต้องยัดใส่กระเป๋าน่ะ
เออมันเต็มไปแม่ก็ทิ้งห่อเข่าให้หู ใส่ถุง
โอ้ย พูดอะไรก็ไม่ได้กูนี่เนาะ
ใส่ห่อเข่าใส่มูนี่ละ
นั่นแหละ
เฮ้ย
ใส่กาแฟให้
จำคือ
เครื่องหิวขึ้นรถน่ะขึ้นตะหากหิวเข่าไปกินน่ะ แม่ ที่นั่นให้ก็ต้องเอาใส่ใน พวกเกียร์ผ้า เขาใส่ไอ้
มันเตจ้านถ้าใช่เนี่ยตัวเตือปลาเดี๋ยวมันนี่ลงกัน
ตู้รถ
แต่มัดละไม้เออยังลุยเลยก่อนนะ
อืม
ยังใต้อยู่ไว้อันนี้
อัดอยู่
เออ
อัดวิดีโออยู่ตอนนี้
อืม ก็ตัวไปน้องเลยไม่ได้ตั้งใจ
อันแบบ <coughs> บ่เป็นหยังแต่บัดนี้ <coughs> ด้วยล่ะ
โอ้ยอันนี้ไม่ว่าหนาปากมันก็อย่าปากกันขวัดไว้เอก
ไม่เอานะถ้าถ้าบ่ได้เฮ็ดถ้าถ้าบ่ได้เฮ็ดคลิปนะมึงสิเลอแห้งปานใดบ่ว่า
ตึงทำไม่ทำก็ไม่กวนมันเนาะมันกินอยู่ดิหวากมันนี่
อืม อันนี้ก็ขอฝากถึงพี่น้องเด้อพี่น้อง บางเทื่อเวลาเฮ็ดคลิปนะ อันนี้ก็บ่ได้ว่าจากจะละลาบละล้วงดอก บางเทื่อคนเบิ่งแทนที่ว่ามันสิส่วนหิวแม่นบ่พี่น้อง
แม่ปากแตกเลือดก่อน
กับส่วน เออ มันมันส่วนเป็นตาเกลียดเด้พี่น้อง เป็นตาน่าเกลียด เพราะฉะนั้นเวลากินไป หรือว่าอิ่มแล้วก็สร้าง
หุบปาก
พยายามเลอบ่ว่าค่ะพี่น้อง แต่อย่าอย่าให้มันออกปากหลาย
ย่าฮะก็เอิ้นว่าย่าอาปาก
อืม
คือหุบ มาจังสัน กันอาปากมันเป็นตาขี้เดียดได้ไปดอกไหมอืม
<laughs>
ไม่รู้เรื่องโลกไหม
แม่นตัว
<laughs> กระติกน้ำร้อนก็คอยไปถามพี่ปัวก็ได้มืออื่น
อืม
จะไปถามด้วย เออ เอออืม
แม่นหยัง
ไม่ระวังริมุนออกแล้ว
<laughs> มันจิหลุด
ประมาณแหละ
<laughs> คันเห็นชัดแน่บ่ชัดแน่ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง บางเทื่อ หมุนหานี่บ่แม่นหยังเดะย้านบ่ตรง อีกอย่างหนึ่งมันก็ตรงบ่ตรงเราบ่รู้อยู่แล้วแหละเรามาตามเสียงก็จริงอยู่แต่กล้องมันบ่ไปจั่งซั้นก็มีเดะ
ชามเล็ก
อืม
หน่วย
สแตนเลสครับ
หน่วยร้อยละบาทนะ
บ่ถึงบ่ถึง
ไม่ตึงเหรอ
อืม ยี่สิบห้าบาทครับ
ชื่อโดนหรอ
โอ้สองปีแล้วนะ
โอ้
ตามจริงมันมีสามสี่ห้าใบมันรั่วแล้วก็โยนเป็นเศษขยะไปซะ
เออ
เอาสบู่บ่
เออซูบูแล้วก็อยากได้ไปอยู่
เอาสักแพ็คลูก
ยกแพ็คเลยได้บ่แม่
ฮะ
ยกแพ็คเลยได้บ่
โอ้มันจะเอาไปหลายแค่เขาก็ซื้อให้อยู่ไว้เลย มันต้องหิวเอาได้เนี่ย
เออหิวเอา
เอาเอาแต่น้ำนมหรือเอาไหน
เอาแต่น้ำนมนั่นละก้อนใหญ่นั่นเจ้าเอาไว้ใส่โลด
ยาสีฟันน่ะ
ยาสีฟันไม่ต้องเอาหรอก
เอาไปหลอดนึง อันนั้นหมดแล้วแม่นบอก
อันไหน ที่อยู่ในห้องน้ำอ่ะ
อันบ่อันเหนียวมุนๆน่ะ
บ่แล้วบ่เบิด
ยังก้อนเดียว
ยังก้อนเดียวให้เจ้าเอาไว้แล้วบ่เอา
เออยาสีฟันไปหลอดนึงเด้อ
เออ แล้วแต่สิจัดให้โลดข้อยก็บ่อยากได้ดอก
ตามจริงรูดได้พี่พูดแค่รูดอ้ายอยู่ข้อง
หิวเอา ไปฮอดพุ่นก็เอาแท็กซี่เข้าไปเอา
ก็นั่นแหละ
แล้วก็ มันนี่เด้มีอันที่ใส่หูใส่หางนี่เด้มาเตรียมเอาเด้อ
ที่กินไรก็บอกแกจะพาไปรูดไม่แล้วจะเอาตังค์
เออเดี๋ยวเราไปเตรียมเอาเอง
นี่ละมันอยู่ขั้นถึงเนี่ยมาเตรียมเอาหรือเอากล้องเอาอะไรก็มาเตรียมเอาอย่าลืมมาเตรียมเดี๋ยวนี้
โอ้ย มาเตรียมเดี๋ยวนี้จั่งใดยังว่าคนบ่ว่าง
มันจะเช้านี่มันก็ต้องลุกไปเถอะ ตีห้าสี่ตีอัน นั่นยัง
คันได้ฟ้าวก็ฟ้าวโพดฟ้าวโพ
ที่ได้เอาหวีใส่
เจ้าเอาหวีใส่น่ะเอาหวีใส่โลดพวกยางพวกอิหยังหมู่นั่น มันเหลือแต่กล่องอันนั้น
หวีที่ต้องเอาไปสองหลอด
เดี๋ยวกินเสร็จก็ไปดับเอา
หึ
กินเสร็จก็ไปเตรียมเอา
เออ นั่นแหละ คันฟ้าวก็ฟ้าวโพดฟ้าวโพฟ้าวจนกูหัวหมุนเลยเด้อลางเที่ย อิบ่ให้กูจ่มว่ากูเมื่อยจั่งใด
เตรียมแล้วแล้วเขาก็ อาบน้ำแต่งตัวไปลูกมันก็ได้ ว่าลูกเขาวุ้งอันนั้นอันนี้